นี้นับว่าเป็นโชคดีจริงๆเนาะเราได้ นะครับมาชม พระสมเด็จทรงครุฑ ของหลวงปู่ผาดอภินันโทนะครับวัดไร่ อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับซึ่ง บอกว่างดงามมากๆนะแล้วก็มี มวลสารเนี่ย หลายแบบแล้วว่าเออมวลสารศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหลายแบบซึ่งหลวงพ่อเก็บไว้แล้วก็มาผสมในพระ
ศักดิ์สิทธิ์ ครับ
นะแล้วมีทั้งตะกรุดด้วย ซึ่งบางอย่างเราก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเช่นหางนกยูง กระจกหน้าบานอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เออแล้วก็ดินดินกากยายักษ์เนี่ยมาทำหลวงปู่ทวดเราเคยได้ยินใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม วันนี้ก็เป็น เรื่องดีๆนะครับวันนี้นับว่าเป็นเรื่องดีๆโชคดีแน่นอน ยังไงก็ท่านผู้ชมชอบศรัทธาอยากมีไว้บูชาก็แวะมาได้ครับ ที่วัดไร่นะครับอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพ
ครับชั่วโมงกว่าๆก็ถึง
ถ้า เช้าเช้าเช้านะขับรถมารถไม่ค่อยติดเนี่ยแป๊บเดียวเลยนะครับ ท่านมีไว้บูชาเนี่ยเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโชคดีค้าขายปลอดภัย นะครับรวยรวยรวยแน่นะครับ เดี๋ยวพี่เอาไปพูดต่อ
แต่ไม่มีเกศา
โอ้โห
อันนี้เนื้อผสมว่านกากยายักษ์
อันนี้เนื้อผสมว่านกากยายักษ์นะครับ
ดินเขาเรียกดินกาก
ดิน
ดิน
ยายักษ์
ดินกากยายักษ์
นี่
อันนี้ฝังตะกรุด
มี
สร้างปี
ลูกปืน ห้าสี่
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
มีเกศาหลวงปู่ด้วย
หมูแกะดี มีเกศาหลวงปู่ด้วย
ที่กล่อง นั่นแหละที่กล่องเขาจะบอกไว้เลยหน้ากล่องห้าสี่
อ๋อครับ
หน้านั่นนะ
นี่หน้ากล่องบอกเรียบร้อยแล้วครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พุทธาภิเษกใหญ่เลยว่างั้น นี่นะโอ้โหสวยมากเลยนี่คือของจริงๆเลยนะครับ จากวัดไร่นะครับ งดงามจริงๆเลยหมูค่อยๆหมุนเนี่ย โอเค โอ้โห น่าเกรงขามมากๆเลย ถ้าบอกว่าชอบนี่ชอบ นี่นะ ไม่เคยเห็น
อืม เนื้อกระจก
หน้ากระจกหน้าบาน
ก็ก็มาพิมพ์เหลือพวกนี้เหลือน้อยใกล้จะหมด
อืมตะกรุดลูกปืนเลยฮะ
ใช่ เขาเรียกไพลีพินาศ
โอ้ไปดีพี่หน้าหลวงพ่อ
ใช่
ตะกรุด
เขาจะเขียนข้างหลังว่าไพลีพินาศแต่ฝังตะกรุดลูกปืน
อ๋อ ครับ
อ๋อ
อืมเหตุผลที่หลวงพ่อใช้
อันเนี้ยอันนี้เขียนว่ากรรมการ
เพราะว่าอะไร
อะไร
เหตุผลที่หลวงพ่อให้เขียนว่าพระไพลีพินาศ
ก็คือ ให้หมายถึงป้องกันภัยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อใครคิดร้ายก็พินาศไป
เออ ใช่
ชนะหมู่มาร
นะครับชนะหมู่มาร
ใช่
สุดยอดสุดยอด อ่ะแล้วนี่อ่ะ นี่คือ
อันนี้ก็เป็นตะกรุด สามดอก
ตะกรุดสามดอกนะครับ เนื้ออะไรเนื้อผง
เอ้ยอันนี้ไม่มีตะกรุด
ไม่
อยู่ด้านหน้าป่ะ
ไหน
ไม่มีตะกรุด
ไม่มีเหรอ อันนี้เอา อ๋ออันนี้ไม่มี
เย่ หรือว่าอยู่ข้างหน้า
อดยังเสือดีก็อิ่มยังหมามันไม่เป็นรักใครกินหรอก
อ๋อ
มันต้องไปหา อย่างนี้ใช่ไหม นั่นแหละ
ลักษณะเสือ
มันแล้วมันไฟต้องได้เพราะฉะนั้นเขาจึงเสือก็มีอำนาจอยู่แล้วล่ะเสือเนี่ย คือ ใจเห็นก็กลัวมันก็จะมีอำนาจธรรมชาติ
เกรงขาม
ใช่แต่มันสู้พญาครุฑไม่ได้
เหรอ
ใช่ถ้าจริงๆต้องพยายาม
คนคนละแบบกันแหละแล้วแต่
ก็ระแบบใช่
จริตของผู้บูชา
อ่า
ว่าชอบแบบไหน
นั่น
พระพยาครุฑก็จะเป็นแนว เอ่อยศถาบรรดาศักดิ์อะไรอย่างนี้ป่ะ
มันทั้งรวมหมดมันรวมหมดเลยครุฑมันรวมทั้งประวัติครุฑมันมีหมดอ่ะ ทั้ง อำนาจทั้งมหาเสน่ห์เห็นไหม ก็กากียังไม่ได้ก็ครุฑที่มันปลอมตัวไปเป็นไอ้เวนไตเนี่ยไงที่เวนไตไปชู้กับ
อ๋อ
ท้าวเวนไตย
โอ้ คือมันไปปลอมตัวเป็นมนุษย์ไปตีไอ้สกาเล่นสกากับพรหมทัตนั่นเห็นไหม
ชนะ
เมียพรหมทัตไม่ใช่ชนะเมียพรหมทัตแอบเหล่เจ้านี่แหละ
<laughs>
ไปฟังประวัติ
เออ
เป็นเมตตาเคยมีคนโทรมาชลบุรีอ่ะ
เออ